สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงสุทธินีโกสัยพลกุลนะคะ เป็นอายุรแพทย์นะคะ ที่โรงพยาบาลบางใหญ่ค่ะ เป็นผู้รับผิดชอบคลินิกเบาหวาน แล้วก็ DM ระยะ DM Remission หรือว่าคลินิกเบาหวานระยะสงบนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้มาเป็นพยาบาลนะคะ มาเป็นคนไข้ในคลินิก DM Remission ค่ะ
วันนี้นะคะทั้งคนไข้ของเรานะคะ <laughs> ที่เป็นตัวแทนนะคะ ก็จะมาแนะนำตัวก่อนว่า พี่เอเนี่ยทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นเบาหวานหรือว่าที่ผ่านมาเป็นใช้ชีวิตอะไรมายังไงนะคะเดี๋ยวให้พี่เอเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ
ได้ค่ะ ก็เป็นชีวิตที่ดูโลดโผนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นพยาบาลที่จบมานานแล้วค่ะ แล้วก็เราเริ่มต้นชีวิตนะคะ ก็คือขออนุญาตใช้ชื่อเล่นว่าชื่อเล่น
ค่ะ
A นะคะ เราก็ใช้ชีวิตเหมือนพยาบาลทั่วๆไปอะค่ะ
ค่ะ
20 ปีแรกที่จบมาเนี่ยเราก็เป็นพยาบาลที่ขึ้นเวรแบบหนักหน่วงมาก เพราะว่าเงินเท่านั้นค่ะที่จะซื้อ A ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะขึ้นเวรแบบควงค่ะหมอ
<laughs> ค่ะ
ก็เช้าบ่ายดึก
อืม
เช้าบ่ายดึก และเช้าบ่าย เพราะว่าเราใช้ชีวิตแบบถลุงนะคะหมอ
อืม
อยู่ได้ด้วยกาแฟค่ะ
อืม
แล้วก็ต้องกาแฟที่อร่อยด้วยค่ะหมอ ต้องหวานมันแล้วก็รสชาติเข้มข้นค่ะเรากินกันเป็นกระติกค่ะ
ค่ะ
กาแฟเราต้องชงเป็นกระติกแล้วเราก็กินถลุงแบบนั้นค่ะ
อืม อ
เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมีแรงที่จะสู้ต่อ
ืม
นั่นคือประวัติถอยหลังเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วค่ะใช้ชีวิตแบบนั้นเลย
อืม แล้วพี่เอเนี่ยมาทราบได้ยังไงว่าตัวเองเป็นเบาหวานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
จริงๆต้องบอกว่าวิถีชีวิตน่ะพอมันเริ่มเปลี่ยนค่ะหมอ ข้อดีของเอมีเรื่องเดียวก็คือชอบแบ่งครึ่งชีวิต ก็รู้อยู่ว่าเราต้องรับราชการทั้งหมด 40 ปี พอครบ 20 ปีก็ย้ายงานค่ะหมอ
อืม
สมัยก่อนก็ตรวจไปงั้นๆ ไม่ได้สนใจอะไร พอเรามาอยู่
ค่ะ
OPD เนาะ เราก็ต้องตรวจร่างกายแล้วเราก็ดูผลเลือดค่ะ มันก็เริ่มไต่ step เหมือนคนไข้ทั่วไปเลยค่ะสุดท้ายอ่ะมันปิ่มจนแบบว่าปิ่มจนทะลุเป้าไปเลยอะค่ะหมอ
ค่ะ อืม ก็คือหลังจากใช้ชีวิตผ่านมาเป็นพยาบาลที่ทำงานหนักมากก็สักประมาณ20ปีก็เริ่มมีภาวะที่น้ำตาลเริ่มสูงแล้วเริ่
ใช่
มหลังจากนั้นก็เริ่มมารู้ตัวแล้วว่า
เริ่มเสี่ยง
อาจจะเป็นเบาหวานเริ่มเสี่ยงนะคะและหลังจากนั้นทราบมารู้จริงๆว่าเป็นเบาหวานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ใช่ ใช่ อย่างนี้เลย หมอพี่อะกว่าจะยอมรับว่าตัวเองเป็นเบาหวานนะ บอกเลยว่าเข้าใจความรู้สึกของคนไข้ที่ไม่อยากเป็นเบาหวานหมอ
อืม
เพราะว่าเรายอมรับตัวเองไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งเรานั่งทำงานอยู่ในคลินิกเบาหวานความดันใช่ไหมคะ เราแทบจะเป็น role model เรื่องของสุขภาพ แต่สุดท้ายเนี่ยมันตายตอนจบค่ะ
อืม
ก็คือน้ำตาลมันเกิน 125 ตามที่พวกเรารู้กันก็คือเกิน 125 2 ครั้งสามารถวินิจฉัยเบาหวานได้เลยค่ะ แล้วก็เลยสุดท้ายก็ลองต้องตรวจ HbA1c อีกค่ะ น้ำตาลสะสมก็สูงค่ะหมอ
อืม
มันเกิน 125 แล้วมันเกินไปเยอะเป็น 135 จนกระทั่งมันเหมือนถึงจุดหนึ่งอะค่ะหมอ
อืม
มันจะต้องก้มหน้ายอมรับแล้วแหละว่าเราเป็นเบาหวานจริงๆ สุดท้ายพี่เลยต้องเดินเข้าไปหาหมอแล้วบอกว่าพี่ยอมแล้ว คือยอมให้วินิจฉัยเบาหวานแล้วเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะหมอค่ะ
ค่ะ อืม ก็คนไข้หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ ไม่อยากจะเชื่อว่าตัวเองเป็นเบาหวานตอน่แรกแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่อยากกินยาหมออย่าเพิ่งสั่งยาหมออย่าเพิ่งตีตราว่าฉันเป็นเบาหวานได้ไหมขอเป็นคนสุขภาพดีต่อไปก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันเพราะว่าอาจจะความตระหนักของคนไข้หลายๆคนอ่ะอันนี้ขนาดเป็นพยาบาลด้วยกันเองเรายังแบบไม่ได้มีความตระหนักมากนักเลยแล้วก็คนไข้ในโรงพยาบาลจริงๆก็อาจจะไม่ได้มีความตระหนักเรื่องนี้มากนักก็อาจจะรู้สึกว่าขอมาเจาะเลือดเรื่อยๆแล้วกัน
ใช ใช่ใช่ ใช่
<laughs> แล้วก็ยังไม่กินยาสักทีทีนี้เนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็มี
ใช่
คลินิกเบาหวานระยะสงบสำหรับคนไข้ที่เขาไม่อยากทานยาจริงๆก็อาจจะมาเรียนรู้ให้หมอได้แนะนำก่อนว่าคนไข้ควรจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมยังไงถ้าเกิดว่าไม่อยากจะเริ่มยาถ้าเกิดว่าอยากจะคุมอาหารก่อนอยากจะออกกำลังกายก่อนซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นหลักที่สำคัญมากเลยของการดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะและหลังจากนั้นอะไรทำให้พี่เอรู้สึก แบบว่ามีแรงบันดาลใจกับการควบคุมตัวเองแล้วก็จนสำเร็จได้ในที่สุดคะ
คือเราอะรู้สึกเลยว่าจะมีใครสักคนไหมที่เข้าใจแล้วว่าคนเป็นเบาหวานอะเขาไม่ได้อยากกินยาพยายามหาข้อมูลก่อนที่จะมีคลินิกนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็รู้จักคำว่า DM Remission มาก่อนแล้วเราก็เฝ้ารอนะว่าคลินิกเนี้ยถ้ามันมีเราจะโปรโมทยังไงให้คลินิกเนี้ยมันเข้าถึงกลุ่มคนไข้
อืม
ที่มีความรู้สึกเหมือนเราเพราะฉะนั้นการคัดคนไข้อะมันคัดคนไข้ด้วยใจค่ะหมอก็คือต้องเลือกจากคนไข้ที่เขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะว่าประเด็นสำคัญคือไม่อยากกินยา
อืม อืม
เพราะฉะนั้น target ของเราอ่ะคือเราไม่อยากกินยาเราต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้กินยาก็สุดท้ายก็มาเจอตัวช่วยเป็นคลินิกนี้ละค่ะคือมีทั้งนักโภชนาการมีคุณหมอมีเพื่อนร่วมขบวนการเยอะแยะเลยมันก็เลยกลายเป็นจุดยืนนะคะ
อืม อืม แล้วก็สุดท้ายค่ะพี่เอตอนนี้ก็สำเร็จนะคะช่วง1ปีที่ผ่านมาก็ไม่ได้ทานยาเบาหวานแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลได้อยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับคนปกติเลยก็ว่าได้รวมถึงเหมือนพี่เอจะผอมลงนิดนึงด้วยนะคะแล้วก็สุขภาพดีขึ้นตอนนี้พี่เอไม่ได้กินน้ำหวานแล้วเพราะทุกทีหนูจะเห็นพี่เอพกน้ำหวานมาตลอดตอนนี้เป็นน้ำเปล่ากับกาแฟดำใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ไม่กินไม่กิน ใช่ค่ะสุดท้ายอ่ะเราก็จะบอกว่าประเด็นสำคัญเลยอ่ะถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างแรกเลยอ่ะถ้าเราลดน้ำหนักได้ลดเอวได้คือประเด็นสำคัญเลยแล้วก็การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอ่ะถ้าอยากให้มันยั่งยืนนะคะก็คือพยายามทำทุกอย่างเพื่อตัวเองบ้างเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นคนไข้ที่เหมือนเอก็ต้องไปปรับเปลี่ยนที่ตัวเราเองเพื่อตัวเราเองค่ะหมอค่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่เอก็ขอบพระคุณมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ